ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมและนี่ผมในรายการ Non Kb นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนวมสำหรับชกกระสอบทรายนะฮะที่ Shopee นะผมราคาเพียงแค่300 บาทเท่านั้นนะผมประมาณ 12 ออนซ์นะฮะซึ่งแม่งโคตรถูกเลยนะผม ส่วนกระสอบทรายที่ผมจะมาชกก็เพียงแค่200 บาทนะอันนี้ผมใส่ทรายใส่อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะแขวนรอไว้แล้วส่วนหน้าตาของนวมนี่ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้ผมจะให้คลิปก่อนที่จะเปิดกล่องให้ขึ้นมาดูนะผมโอเคขึ้นมา โอเคนะอันนี้ไม่มีกรรไกรนะผมใช้มีดเลยครับใช้มีดเปิดเลยผมที่ผมสั่งมามีนวมมีเป้ามีผ้าพันมือนะผม ราคาแค่755 บาทเองนะผมรวมทั้งหมดเลยส่วนเป้านี่ผมจะรีวิวอีกคลิปนึงนะผมคลิปนี้รีวิว นวมรีวิวกระสอบทรายนะครับกระสอบทรายราคาแค่200กว่าบาทเองนะผมโอเค ส่วนนวมนี่คุณภาพก็พอใช้ได้นะผมเอาไว้ออกกำลังกายเรียกเหงื่อได้อยู่พอสมควรนะผม โอเค สั่นหน่อยนะเพราะว่าไม่เป็นคนถือกล้องเอง โอเคนะผมอันนี้ก็เหมือนเป็นการรีวิวกระสอบทรายด้วยอันนี้กระสอบทรายผมสั่งมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมราคาแค่200 บาทเองนะจาก Shopee ใส่ทรายประมาณเต็มอันเลยนะผมหนักประมาณ50 โลนะผม มารีวิวนวมก่อนเลย นวมราคาถูกขนาดนี้มาดูกันว่าจะสามารถใช้จริงได้หรือเปล่ากับกระสอบทรายเหมือนกันนะผมกระสอบทรายก็ถือว่าถูกอยู่พอสมควรละ200 บาทเองนะเอาเผื่อนวมนี่แพงกว่ากระสอบอีกนะโอเคมา ใช้ได้นะผม ก็ถือว่า 1-2 ได้ อัปเปอร์คัตแล้วมันไม่ค่อยปวดข้อด้วยนะ ผมลองต่อยแบบไม่มีอะไรเลยมันถือว่ามันเจ็บ ข้อมือมากฮะกับปวดตรงนี้ พอใส่นี้แล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกปวดนิ้วหน่อยนึงเพราะว่าพันมือผิดนะข้างนี้ เพราะรีบมาถ่ายคลิปนะผมโอเค ใช้ได้นะผมเอามาออกกำลังกายเรียกเหงื่อได้นะ แนะนำให้ พันมือนะผมออกวันเดียวเหนื่อยแล้ว ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมส่วนพวกกระสอบพวกนวมมีหาซื้อได้ Shopee นะผมถ้ารวมหมดนี่ ไม่เกิน1,000 บาทนะถูกมากนะผม โอเคไปผม สวัสดีครับ
Say that it feels right.